บ่เคยปรับให้กูเลย
ก็ประมาณนี้
เอามาเดี๋ยวสิปั๊บให้
เราจะสอนเราจะพาไปสอนหากันนะครับ
stream สดแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย stream แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม
ยังเบิ่งอยู่
stream แล้ว คืออะไรเบิ่งล่ะ ใครอยากใครอยากเล่นก็ดูลิงก์นะครับ ชื่ออยู่ในลิงก์นะครับ ชื่ออยู่ในลิงก์นะครับ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
บ่เสียเรื่องเดียวเขาถ่ายละสอดสด
เสียงดังฟังชัดไหมครับท่านผู้ชม
อ๋อ
มันก็บ่ยังคุยบ้านี่
เอ้า มันที่เพิ่มล่าสุดเอ้า
เข้ามาได้นะครับใครอยากเล่น
ขอให้มาทันไลฟ์สดบ่ หรือเปล่า เออล่าสุดนี่ เด้
เออล่าสุดดิ
ใครอยากเล่นก็มานะครับ
ไอ้ไก่
อืม
ใครอยากเล่นก็มานะครับ
มา เก็บกล่องสมบัติแป๊บนะครับ เก็บกล่องสมบัติ
ไก่
มาลองตัวเจ้ามา มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ช่วยนะครับ
เกือบที่ลืมลืมลืมแปดโมงตรง
ช่วยดันนะครับ
แต่หมู่เฮายังเว้าหลาย
ช็อปตรงนี้เลยเนาะ
ว่าหมู่เฮาแล้วก็ไปเหลือเกิน
เอาฟรีก็ได้ จะได้ฟรีๆไม่เสียตังค์เนาะ รอเรือนะครับ รอเอ้ย มันเจ็บ หนีได้เรือแล้วครับ ขี่เรือดีครับ รออะไร
นั่งบนที่ไหนปะ ฮะ
อืม กินได้ เดี๋ยวไปหาเมืองก่อนนะ ใครอยากมาก็แอดมานะ ผมอยู่เมืองเกาะนางเงือกนะ นุ่มขอนั่นก่อนนะ มองไม่ค่อยชัดเลย เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเงินผมถึงแปดหมื่นเดี๋ยวผมจะสุ่มผลนะครับ
แต่หมู่เฮายังเว้าหลาย ว่าหมู่เฮา เอา
ได้ละ รอก่อนนะครับ ใครอยากเล่นมาก็มาเล่นได้นะฮะ
ทีมพลัง ไอ้ทีมไหนวะ ใคร
มาครับใครอยากได้ผลก็มาครับ
ใครที่มาดู ขอให้หล่อขอให้รวย
มี
หาพี่หมอดิ
ใครที่มาดูขอให้หล่อขอให้รวย ขอให้หล่อรวยใหญ่นะครับ
ขอให้หล่อรวยควายใหญ่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาหาผลแถวๆนี้ก่อนนะครับก่อนไปเผื่อเจอเหมือนผมตอนนั้นนะ
เดี๋ยวไปฟังกันนะ
ผมก็ขายเหมือนกันนะผลแล้วผลสั่นสะเทือนเนาะ เผื่อ
เอามาเราไปฟังกันเด้อ
เออ
ตาบัวเฮาไว้เลย
นี่เก็บกล่องสมบัติไปก่อนนะ ขึ้นบันได เจอยังเนาะ ไม่ drop ไม่ไม่ drop ไม่เลย ไม่เลย อาจจะ lag นิดนึงนะครับ อืม สามสี่สามเจอเกาะแล้ว
เจอยัง เดี๋ยวนี้ก่อนนะครับก่อนไปเผื่อเจอเหมือนผมตอนนั้นนะ ก็ขายเหมือนกันนะผลแล้วผลสั่นสะเทือนเนาะ ใครที่มาดูขอให้หล่อขอให้รวย
นี่ ปิดแบรนด์เนม
มาดูขอให้หล่อขอให้
เฮ้ย มาครับ อาจจะไม่ค่อยพูดนะครับ พูดอะไรวะ เอ้ยเจอคนอีกแล้วท่านผู้ชม เอาไหมล่ะเพื่อน มาฆ่าปีศาจก่อน
เดี๋ยวเราจะมาหาผลแถวๆนี้
อืมตูม
โอ้ยมึงหาผลแถวอันนั้นน่ะหรอบ่
อืม มาครับ เราก็จะมาตรงนี้นะ
บ่ได้หรอกกูว่า
ฟาร์มไปนะฮะ ฟาร์มไป
ได้ก็สิได้ผลคือกูล่ะ เสือว่ะ มีแต่คน
ตาย แล้วก็จะมาปั๊มเลเวลตั้งแต่ สี่ร้อยสามสิบสี่ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ เลยเนาะ แต่บางครั้งก็ไม่ถึงนะครับ เผื่อผมขี้เกียจเล่นก่อนเนาะ เราจะมาปั๊มถึงห้า สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะครับ มาปั๊มยาวๆครับ
สี่ร้อยเท่าไหร่ล่ะ
จะได้ขายรหัสครับ สี่ร้อยสามสิบสี่
มึงสิขายบ่
เออ
เจ้าบาท
ร้อยกว่าบาทเนาะ คันคันคอยรหัสแบบเจ็ดร้อยอันนั้นนะ
เจ็ดร้อยยัง
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเลเวล
กูขายแค่ร้อยบาทพอ
โห
ร้านโหดเด้อ
คือบ่ขายคือบ่ขายห้าสิบบาท
เออขายห้าสิบบาท มาครับ มาใครอยากเล่น
มากูซื้อตอนนี้เลย
เอาบ่ให้มันโหดอีกบ่ เจ้าบ่อยากให้มันโหดอีกบ่
แล้วมึงสิสร้างรหัสใหม่บ่
อืม
ดาบห้าขีดก็มี
อืม
เออแม่นปั่นให้มันหัวกูหนีเลยแล้วกูสิมาซื้อ
หลักร้อยนะ ให้ถึงหลักร้อยเนี่ย
อ้าวมึงเอามาห้าสิบบาท
หื
ห้าสิบบาทจ้า
โอ้ย มันสิโหดกว่านี้เว้ย
หือเอาซ้ำนี่
คัน คันฮัดข่อยมีโหดเจ้าก็ต้องเพิ่มราคาไปอีกเว้ย
หกสิบ
อืม
ฮะ
นี่ประมาณห้าสิบก่อนก็ได้
เออ
กว่าสิเก็บได้เด้นี่
เฮ้อร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยห้าห้าสิบนั่นก็ห้าสิบบาทก็พอแต่ว่าอย่าปั่นขึ้นไปอีกเด้อสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็เศร้าเลยไปเลย
โอ้เกินอยากปั่นอีก
ปั่นอีกกูเสียเงินหลายด้วย
น่า
ปั่นอีกกูเสียเงินแค่ห้าสิบพอได้
ฮะ
เสียเงินแค่ห้าสิบพอได้
เออนะบ่ห้าสิบหรอก
เอามื้ออื่นเด้อกูซื้อ
อืมเจ้าเก็บตังค์หลายๆติล่ะถ้าข่อยไว้
เออได้เดี๋ยวหนังก็จะเอาไปเติมเกมฟรีไฟร์หูอยู่
บ่ได้เติม
โอเค
แล้วแต่คันบ่เชื่อปั๊มฮาคีไปด้วยนะครับ พอดีฮาคีมี
ผมจะซื้อก่อนนะครับ
อืม คนนี้เขาจะซื้อก่อนนะถ้าไม่เอ้ย มันเต็มแล้วนี่ว่าลืมไปเลย
ยังเต็ม
อันนี้ต้องไปเอาอีกแล้ว
เพราะว่ากูยังสิลอยได้
ไม่ใช่ อย่าลืมมาฟาร์มบอสกันนะคะ มันจะ drop อาวุธด้วย
แต่หมู่เฮาไปกับเขารู้ดูอ้าย
นี่ได้แล้ว ได้ตังค์หกหมื่นห้าแล้วท่านผู้ชม
เรื่องราวมันก็ต้องดี
ใครอยากได้ผลโหดๆก็มานะ ใครอยากได้ผลโหดๆก็มาเด้อ
ไม่ใช่บอกกัน
ฮะ
ลงติ๊กต็อกเต้
อืมเขาบ่เล่นเหรอ
เอากันมีคนมาเบิ่งกับเรื่องกูนี่
อืมบ่ค่อยมีคนหรอก อืม อืม เกือบแตก อืม เอา skill นี้ไป แตกเรียบร้อยครับ แหลกมาก
สวัสดีครับ
นี่ก็วางพรมไปเลยนะครับ วางพรมไป แตก
โอกัน
เราก็จะมานะนะนี่ฟาร์มไม่ครบนะ
คุยใหญ่
มาครับ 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 มา มา ช่าง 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 ช่าง
หัวใหญ่
ท่อง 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 กล้อง